สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักเส้นลายมือเศรษฐี สักลายมือหนุนดวง เสริมดวง เพื่อให้คุณเฮง ให้คุณปัง ออกแบบการสักเส้นลายมือทั้งหมดโดย ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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  ลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงชะตาในเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า ลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสยังคงทับลัคนาของคุณอยู่นะครับ ส่วนดาวอาทิตย์นั้นได้ย้ายนะครับ ย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกุม แต่จะย้ายเอานู่นน่ะกลางกลางเดือนมีนาคมไปแล้ว ส่วนดาวอังคาร ดาวศุกร์ และดาวเสาร์อยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกุม ถ้าพูดถึงดาวพฤหัสแล้ว นอกจากได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์แล้ว ตามโยกเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์ ดาวพฤหัสยังมาจากเรือนการเงินที่เขาเรียกว่ากระดุมพระ แล้วก็มาจากเรือนลาภที่เขาเรียกว่าลาภะ สรุปก็แล้วกันนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะโดดเด่นขึ้นอย่างมากทีเดียวนะครับ ช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงกลางกลางเดือนดาวอาทิตย์ยังคงทับลักอยู่ ก็ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อยู่กับดาวพฤหัสคู่มิตร ซึ่งก็ได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์เช่นกัน วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมีนาคมเป็นช่วงจังหวะที่การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีโอกาสจะมีรายรับหรือจะมีโชคดีต่างๆเข้ามา แล้วพอวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้า การงานนะครับที่คุณทำนะครับที่คุณรับผิดชอบอยู่จำเป็นที่จะต้องใช้ความมานะความละเอียดละออการที่คุณต้องใช้ความพินิจพิเคราะห์อย่างมากนะครับ พอมาถึงช่วงประมาณวันที่สิบห้าถึงยี่สิบ ช่วงนี้อารมณ์จะหงุดหงิดง่ายระวังปากเสียงกับคนใกล้ตัว ระวังปากเสียงกับคนรักคู่ครอง อารมณ์จะหงุดหงิดง่าย อย่าไปพูดจาอะไรในทางลบกับคนอื่นนะครับพยายามระมัดระวังเรื่องของคำพูดให้จงมากเพราะว่าดาวพุธเองไปนำหน้าลัคนาดาวพุธก็คือปากคือคำพูดไปนำหน้าลัคนาอยู่ในเรือนการเงินพูดดีก็มีโชคพูดไม่ดีโชคลาภก็หายตามคุณสมบัติของดาวพุธเป๊ะนะครับ พอมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้น ต้องจัดการกับอะไรหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของงานที่คุณรับผิดชอบอยู่คุณจะต้องจำเป็นทุ่มเทให้กับมันอย่างมากทีเดียวแล้วพอ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงจังหวะที่โชคดีในเรื่องของการงานเช่นกัน ภาพสรุปโดยรวมๆอย่างนี้ซินแสหมิงมองเห็นว่าคุณกำลังจะมีโชคดีต่างๆในเรื่องของงานการติดต่อประสานงานจำเป็นที่คุณจะต้องให้ความละเอียดกับมันอย่างมากแต่ก็จะไปในทิศทางที่ดีทิศทางที่น่าพึงพอใจ ดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากๆกับชาวลัคนาราศีกุม นะครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ไปครองอยู่ในเรือนการเงินคู่จะนำโชคดีในเรื่องการเงินมาให้แต่ดาวอาทิตย์ที่ไปอยู่นำหน้าลัคนาบางครั้งก็จะหมายถึงความใจร้อนด้วย ชาวลัคนาราศีกุมทำอะไรต้องอย่าใจร้อนต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี เพราะคนลัคนาราศีกุมดาวราหูมันเป็นดาวเจ้าเรือนบางทีมันก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง บ้าๆบอๆอยู่เหมือนกันนะครับตามอิทธิพลของดาวราหูตรงนี้แหละนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดนะครับเป็นไปได้ว่าเพศตรงข้ามจะนำโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้เพราะดาวความรักโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่ในเรือนของดาวพฤหัส มีโอกาสจะเป็นแบบนั้นนะครับหรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็แน่นอนคือคู่จะนำโชคนำลาภในเรื่องของการเงินการทองมาให้นั่นเอง แต่ก็ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะผมย้ำนักย้ำหนานะครับชาวลัคนาราศีกุมเป็นลัคนาราศีที่ต้องเลือกใช้คำพูดที่ดีพูดดีก็รับทรัพย์ตามคุณสมบัติตั้งแต่โบราณโบราณบอกมาพูดจาไม่ดีพูดจาซีซัวหรือให้ร้ายคนอื่นโชคลาภก็หายอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับดาวที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีกุมและอื่นๆมานานทีเดียวก็สรุปให้ฟังได้ตามที่บอกไปฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมเจรจาอะไรกับใครพยายามเลือกใช้คำพูดที่ดีแล้วจะนำโชคนำลาภมาให้อย่างน่าอัศจรรย์โชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล